สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูทบทวน ในกรณี ที่เราจะทำการดิฟในสถานการณ์จริงในการทำข้อสอบหรือทำโจทย์เนี่ย มัน คงไม่ได้แยกมาว่าข้อนี้จะ ต้องใช้เทคนิคแค่กฎการคูณข้อนี้ใช้แค่กฎการหารข้อนี้ใช้แค่กฎลูกโซ่ซึ่งในสถานการณ์จริงก็คือมันจะมาพร้อมกันเลยในข้อเดียวอาจจะมีครบทุกอย่างหรืออาจจะมีอย่างเดียวก็ได้หรืออาจจะมี2อย่างคู่กันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึก ในการใช้หลายๆกฎ ด้วยเขาเรียกอะไรใช้หลายกฎด้วยกันในหนึ่งข้อ ก็อันนี้คือสูตรเบื้องต้นเนาะที่เราต้องเป็นอยู่แล้วในการดิฟสมการพหุนาม ก็มาดูตัวแรกที่เราอันนี้คือเรียนไปหมดแล้วแหละกฎการคูณก็คือดิฟมีฟังก์ชันหน้ากับฟังก์ชันหลังก็คือได้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าเนาะอันนี้คือต้องท่องนะครับไม่ท่องก็ทำไม่ได้ ส่วนอันนี้ ผลหารมีฟังก์ชันบนกับฟังก์ชันล่างก็จะได้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนด้วยล่างกำลังสองอันนี้ก็ต้องท่องไว้ ส่วนอันนี้คือกฎลูกโซ่หน้าตาปกติก็คือ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx แล้วให้ u เป็นฟังก์ชัน เขาเรียกอะไรมาถึงก็ต้องมีการสมมุติค่าตัวแปร u ขึ้นมา ถึงจะใช้งานได้ หรือคำพูด คำนี้ก็ไปใช้แทนกันกับกฎลูกโซ่ได้ก็คือ ดิฟนอกคูณกับดิฟไส้แค่นั้นเองอันนี้ก็คือกฎลูกโซ่ในกรณีที่อยากจะท่องแบบนี้ไม่อยากจะท่องอย่างเงี้ย อยาก <laughs> จะท่องแบบ เป็นอะไรที่มันจำง่ายๆกฎลูกโซ่ก็คือดิฟนอกคูณดิฟไส้แค่นั้นครับ โอเคลองมาดูตัวอย่างโจทย์ที่1นะครับ ให้ y เท่ากับ x กำลัง3บวก 5x กำลัง2คูณกับ x กำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2อันนี้ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเห็นว่ามาถึงเราต้องทำ อะไรบ้างครับ ก็ต้องใช้ มาถึงก็ต้องใช้ กฎการคูณก่อนเลยแล้วกันเนาะแต่ในข้อสอบไม่ต้องไปเขียนอย่างนี้นะว่าบรรทัดนี้เราจะใช้กฎการคูณอันนี้เขียนให้รู้ นะครับว่า มาถึงอย่างแรกเลยก็คือต้องคูณก่อนเพราะมันคูณกันอยู่เนาะ2ฟังก์ชันแล้วค่อยไปดูรายละเอียดข้างใน โอเคกฎการคูณก็คือหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าหน้า ก็คือ x กำลัง2บวก 5x ยกกำลัง3ดิฟหลังนะครับ d by dx ของ x กำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วยหลังดิฟหน้านะครับ หลังก็คือ x กำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2 คูณกับ diff หน้า d by dx หน้าก็คือ x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3เนาะ โอเค เพราะนั้น จากนี้เราจะเห็นว่า ตรงเนี้ย ก็คือจุดที่ต้องการ diff ทีนี้พอ diff แล้วมันเป็นฟังก์ชันยกกำลังอะไรแปลกๆเนี้ยคือใช้อะไรครับ ก็ต้องใช้ กฎลูกโซ่เนาะ พอกฎลูกโซ่ถ้าหากว่าเราจะไปมาถึงให้ u เท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x y เท่ากับ u กำลัง2แล้วก็ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx มันก็จะอีกยาวเลยเนาะกว่าจะได้แต่ละตัวเรา ออกมา เพราะนั้นก็ใช้คำว่า diff นอก diff ไส้จะง่ายกว่านะครับ ก็เริ่มเลย เดี๋ยวทำให้ดู dy by dx นะครับ เท่ากับ x กำลัง2บวก 5x ทั้งหมดยกกำลัง3โอเค diff นอก อันนี้ก็คือมองนี้นะ diff นอกก็คือมองอันนี้เป็นตัวแปรเดียว ก็คือตัวแปรยกกำลัง2เนาะ ก็ได้2คูณกับไอ้ก้อนกลมๆนั่นเอง ได้2คูณกับก้อนกลมๆ อันนี้คือ diff นอกเนาะ diff นอกก็คือเอาเลขยกกำลังมาแปะข้างหน้าแล้วกำลังตัวเองลดเป็น1แต้มก็เลยได้ 2x กำลัง2ลบ 3x จากนั้นทำการ diff ไส้อีกทีหนึ่ง diff ไส้ก็คือไม่มองไอ้ตัวนี้แล้วมองแต่ไอ้ตัวเนี้ยข้างใน diff ไส้ก็กระจายให้ไปเลยครับ diff x กำลัง2ก็ได้ 2x diff ลบ 3x ก็ได้ลบ3เสร็จแล้ว บวกด้วยข้างหลัง x กำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2โอเค เหมือนกันครับก็จะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่ง ยกกำลัง3เพราะนั้นก็ จัดการเลยครับ diff นอกก็ได้3คูณกับไอ้กลมๆยกกำลัง2เนาะ ก็ได้3คูณกับไอ้กลมๆตัวนี้ก็คือ x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ทั้งหมดกำลังลดไป1แต้มก็เหลือ2จากนั้นคูณกับ diff ไส้ก็คือดูข้างในไม่ดูไอ้นอกวงเล็บแล้ว diff กระจายไปเลยครับเสมือนว่าไม่มีตัวนี้เนาะ diff ไส้ diff x กำลัง3ก็ได้ 3x กำลัง2 diff 5x กำลัง2ก็ได้ 10x ก็ได้ 3x กำลัง2บวก 10x นี้ทำอะไรได้อีก ก็คือเราไม่ในโจทย์เรื่องอนุพันธ์เราไม่จำเป็นต้องไป ซีเรียสว่าจะคูณกันอะไรเบ็ดเสร็จเยอะแยะมากมายเนาะ เอาแค่ว่าตอบให้มันอยู่ในหน้าตาที่แบบ ไม่ซับซ้อนก็พอ ทีนี้จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยมันจะมี x กำลัง2ลบ 3x x กำลัง2ลบ 3x เหมือนกันเนาะ น่าจะดึงตัวร่วมออกได้นะครับ แล้วมีอะไรอีก หน้าตาใครที่เหมือนกันหน้าตานี้เนาะที่เมื่อกี้มองอยู่ตัวนี้ เนาะอันนี้กำลัง2ส่วนอันนี้มันกำลัง3โอเค ดึงตัวร่วมออกก็ดึง x กำลัง3บวก 5x เอากำลังอะไรออกมาได้เนาะ อันนี้สูงสุดคือกำลัง2อันนี้กำลัง3เพราะฉะนั้นดึงออกมาได้แค่กำลัง2เนาะ กับอีกวงเล็บหนึ่งที่ดึงออกมาได้อีก x กำลัง2ลบ 3x กำลัง1ดึงออกมาได้ เพราะฉะนั้นในวงเล็บเหลือใครครับ อันนี้โดน มองเป็น2ก้อนอันนี้มองออกเนาะ เนี่ยมองเป็นก้อนที่1ก้อนที่2นี้เนาะที่โดนดึงออกมา ก้อนที่1เหลือใครครับเหลือแค่ x กำลัง3บวก 5x เฉยๆ พอโดนดึงออกไป2อันนี้1ก็รวมเป็น3พอดีโอเค แล้วเหลืออันนี้โดนดึงออกมาหมดก็ไม่ต้องเขียน อันนี้เขียนอันนี้เขียน คูณ2คูณ 2x ลบ3บวกด้วยอันนี้ที่โดนดึงออกไป x กำลัง2ลบ 3x โดนดึงไปกำลัง1เนาะเพราะนั้นเหลือตัวหนึ่ง x กำลัง2ลบ 3x เลข3ไม่ได้ดึงเขียนส่วนอันนี้โดนดึงกำลัง2ไปก็หายไปเหลือเลข1ก็เหลืออีก2ตัวนี้ คูณ3คูณ 3x กำลัง2บวก 10x แค่นี้ก็พอครับ ถือว่าหน้าตาดูโอเคสุดหรือใครอยากจะ ไปนั่งคูณกระจายแล้วจับบวกกันก็จะได้เป็นสมการกำลัง4เนาะข้างในเนี้ยได้ ทำได้เหมือนกันครับแต่มันจะ ทำไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว <laughs> เพราะมัน อันนี้เราต้องการ ฝึกแค่เรื่องของการดิฟเนาะ นั้นไอ้ตรงเข้าไปคูณกระจายนี้ผมไม่ทำต่อแล้วกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ